ดำๆนี่ กินแซ่บเลยพี่น้อง นี่หน่วยใหญ่ดีว่ะ แซ่บ สาวน้อยขายสตรอเบอรี่ อยู่เมืองกวางนำกัดยอระป่าพี่น้องทางด้านนี้จะเป็นห้องวางแสดงสินค้า ที่ระลึกเนาะคือห้องข้อมูล ห้องข้อมูลทั่วไป มีตาดปะ ตาดอยู่เทิงนี้ ย่างไปวะเป็นกระเป๋าเป็นผ้าไหมผ้าเนาะ สุด สบายดี อันนี้คือ สวนสตรอเบอรี่อยู่ที่แขวงอุดมไซเนาะ อันนี้จะเป็นฟาร์มสตรอเบอรี่ของคนจีนเนาะ มันมาปลูกสตรอเบอรี่เป็นมาก อันนี้เพิ่นเลาะให้เก็บแล้วเนาะพี่น้อง มื้อนี้เราสิมาเบิ่งเขาเก็บกันเนาะ เก็บเอาไปแล้วก็โลนึงนั่นเนาะ โลนึง 200,000 กีบเนาะ อยากได้แล้วมาเก็บเอาเลยเนาะ นี่เป็นหมากแดงๆหลายแล้วเด้นี่แต่ว่าอันนี้เขตนี้จะเป็น เขตน้อยเนาะมักน้อยเนาะแดงยาวไป เขตนั้นจะเป็นหน่วยใหญ่ๆครับไปเบิ่งเขาเจ้าเก็บหน่วยใหญ่ๆอยู่พุ่นออกจากตัวเมืองมา 2-3 กิโลเมตรนี่แหละ เขาจะปลูกอยู่นี่เนาะ ไปเบิ่ง เขตนี้ก็มีหลายนะเพิ่นบ่ให้เอาน้ำเข้ามาเนาะแต่ว่าเข้ามาได้บ่ให้เอาน้ำมาเพื่อว่าบ่ให้เราเอาล้างแล้วกินนะบ่ให้เอาล้างกินก็น่าจะมียาอะไรกันมาเป็นแนวนั้น หูอยู่ <laughs> เบิ่งทางนี้ ทางนี้เขียวดีเขียวดีขนาดสตรอเบอรี่ เก็บเลย โล 200,000 กีบ เก็บนี่นะ ทางนี้ก็มีแถวนี้เขาเก็บแล้วนี่ หล่นสะอยู่นี่ก็มี หน่วยใหญ่ๆบ่นะ นี่หน่วยใหญ่ดีว่ะ แปด เป็นลายขนาดนั้นก็สิว่าไปแดง เป็นพวงเลยเป็นพวงเลยพี่น้อง <laughs> ลายอยู่ แดงดี เนี่ยเอาไปพุ่นเนาะ หน่วยหลายอยู่นะนี่หน่วยใหญ่ๆเพิ่นบ่ ว่า หน่วยใหญ่ดี <laughs> ใหญ่ดี ลองซีมเบิ่งหน่วยนี้ดูเป็นไง เขาใส่ยาได้ หวานอยู่ เป็นหยัง ลองกินหน่วยหนึ่ง หวาน หวานอยู่ กินหน่วยเดียวพอบ่กล้ากินหลาย ทางนี้เป็น บักมอนเนาะฮะ
ยาแน่นอน
นี่บ่ใส่ที่ยา ตัวนี้บ่ใส่ยา
สตรอเบอรี่ใช่
สตรอเบอรี่บ่เหลือ เขาบ่ให้เอาน้ำเข้ามาเห็นบ่
อืม ว่า
เขาบ่ให้เอาน้ำเข้ามา
ไว้ล่าง
บ่ให้ล้าง
ล่าง
แม่น ยาแน่นอน เบิ่งแดงดีขนาด โอ้เป็นลาย พี่น้อง
ยา
ใช่
ล้างเข้าอันนี้
มีแน่นอน อยู่ในน้ำนี่นะก็มี มันยอดยาดูนะ แดงลายขนาดนั้นพี่น้องส่วน ฮะ บ่เป็นหยังกินแล้ว ค่อยก็กินอันนึงละ กินน้ำอันบ่เป็นหยังที่บ่เนาะ บ่กินหลายเบิ่งสวน อันนี้คือสวนเนี่ย สวนสตรอเบอรี่พี่น้อง สุดยอดเลยสวนสตรอเบอรี่ สวนสตรอเบอรี่อยู่ที่ แขวงอุดมไซนะพี่น้อง ผู้ใดอยาก มาก็มาเนาะพี่น้องออกจากตัวเมืองมาประมาณ 2-30 กิโลเมตรเนาะ ออกจากมาทางน้ำกัดยลป่าแล้วเลี้ยวขวาเนาะเลี้ยวขวาเข้ามา จะมีสวนสตรอเบอรี่เขียนว่า สวนสตรอเบอรี่ใจเนาะ อันนี้ มาเก็บเอาผู้ใดอยากซื้อเนาะเพิ่นให้เอากระตาอยู่ทางด้านหน้าหั่นแล้วก็มาเก็บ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 ใส่กระตาแล้วก็ไปสั่งเอาเนาะได้จักกิโลเนาะเอาโลนึง โลนึง200,000 กีบเพิ่นให้เก็บเนาะ มาเก็บเอานะตามใจเลย แต่ว่าคันบ่มีคนมาเก็บนี่ถือว่าทีมหลายได้นี่พี่น้อง เพราะว่ามันแดงหลายนะมึง ทางด้านนี้ก็จะเป็นสวนมอนเนาะนี่ สวนมอนเลี้ยงมอน ดำๆนี่ กินแซ่บได้พี่น้อง บ่ คือสิหวานดี หวาน โอเคเนาะประมาณนั้นน่ะเนาะสวนสตรอเบอรี่แล้วก็สวนมอนเนาะสวนเลี้ยงมอนเนาะ ใบมอนเนาะนี่เนาะ ตอนนี้เราจะออกไปน้ำกัดยลปากันไปเบิ่ง ไปเจอกันอยู่น้ำกัดยลปาอีกเนาะพี่น้องปะ ไปกันเลย อันนี้คือน้ำกัดยอระปาพี่น้อง มีครัวอูไต มีกิจกรรมต่างๆให้ลิ้นเนาะ กอดยาปลา วันนี้มันบนเลี้ยงปลา เกลือป่าเนี่ยป่าอยู่เกี่ยวนั้นบักอะไร ป่าเอียง
มีป่าไว้มีป่า
เด้ป่า ป่าธรรมชาติเนาะ เป็นหินลายบ่อไหลน้ำไหลมาแต่เทิง น้ำใสสะอาดดีอยู่น้ำไหลอยู่พี่น้อง
ไปอยู่
ขัวอูก็มี
ไปไงวะ ใส่
เด้ ทางด้านนี้ก็จะเป็นคนที่ว่ามาเที่ยวมาลิ้นเนาะมาเลาะ ทางด้านนี้จะเป็นห้าน นั่งแล้วก็กินกาแฟกันเนาะพี่น้อง กินกาแฟ ข้ามขี่สลิงไปทางนี้ได้ ขี่สลิง ทางด้านนี้จะเป็นห้องวางแสดงสินค้า ที่ระลึกเนาะ เกียรตินำกัดยลปามีฮอตตู้ ATM เนี่ย ธนาคารลาวเวียดแบงก์ จากธนาคารลาวเวียดเนาะ
รู้แหละสิ่งชื่อตอง
มีรถ ให้ขี่กิจกรรมลิ้นต่างๆวันทางหน้าจะเป็นบ่อนจอดรถ อันนี้คือห้องข้อมูล ห้องข้อมูลทั่วไปที่ว่ามีกิจกรรมลิ้นต่างๆข้างใน
สอง
มึงกิจกรรมต่างๆเนาะอยู่ในนี้เนาะ มีขี่รถนะเห็นบ่ ขี่สลิงเนาะทางนี้ ขี่สลิงแล้วก็มีกางเต็นท์นอนป่า ด้านในจะเป็นห้องขายเสื้อผ้า ชนเผ่าเนาะเห็นบ่ นี่ สุดชนเผ่า เป็นกระเป๋าเป็นผ้าไหมผ้าเนาะ นี่สุด กระมุ สุดอันน่ะมงเนาะนี่เนาะ สุดมง โอ้กระโตไว้ นี่อันนี้จะเป็นเครื่องมือตัวเขาเฮ็ดฝ้าย ว่าสิออกมาเป็นสุดเนาะ นี่สุดขมุอ่ะ
แม่น
โอ้อันนี้เบลียได้งามได้พุ่นว่า แม่นบ่
เรียนงาน
อืม จุกุ ก็นึมเบลียก็นึมงามเลยเนาะ นี่เครื่องแต่งแบบ ใส่คอหอเนาะห้อยคอเนาะ ประมาณนี้แหละน้ำกัดยอระปลา น้ำกัดยอระปา เป็น มาลิ้นปลาจะได้เนาะแม่นบ่น้ำกัดยอระปลา
บ่ไปตาด
อืม
จอนบ่ไปตาด
มีตาดป่ะ
มี
ตาดอยู่เทิงนี่ ย่างไปวะ
ขี่รถไป
ขี่รถตัวนี้วะ ผู้หนึ่งเท่าใดเข้าไป
บ่ได้ไปเทื่อ
เจ้ายังไม่ได้ไปวะไปบ่
บ่มีเวลา
ไปพร้อมกันบ่ มาไหม เจ้าซื้อยัง
บัว
ฮะ
บัว
ซื้อบัว เมื่อใดเมื่อบ้านเจ้านะ ยังไม่ได้เมื่อ